คนจ้า ไม่แล้วติดกีบแล้วเรียบร้อยพี่น้อง สิมาติดได้บัด ติดดอก บ่ขึ้นโดนเด้อพี่น้อง บ่ขึ้นโดนเด้อพี่น้อง เด้อพี่น้อง แป๊บเดียวพอได้มีงานส่ง คันเราติดกีบไว้แล้วมันก็ติดง่ายพี่น้อง ติดกีบไว้แล้วเราก็ จับแปะจับแปะเลย มันจั่งสิบาน คันซั้นมันสิบ่บานงาม เพราะดอกอันนี้มันมีชั้นเดียว ชั้นเดียว ถ้าไม่ติดกีบก็ไม่สวย ไปเลยพี่น้อง แต่ว่าให้ดอกมันตรงพอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าดอกพี่น้อง พอเราติดกีบแล้วมันดอกบานพี่น้อง พอดอกมันบานมันก็ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งอัน ยายทิพย์ ยายทิพย์สิ ขึ้นแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเด้อบ่ขึ้นโดน ติดดอกก็สิมาติดไฟอีกเด้อพี่น้องค่ะ ติดดอก มาติดไฟ สวัสดีจ้า โอ้ยบ่เห็นหน้าน้องดีน่าโดนแล้วสำบายดีบ่ สำบายดีบ่จ้า ยายทิพย์ก็บ่ได้ไปหาเลยยากคือหยังน้องดีน่าเอ้ยยายทิพย์ ยากคือหยัง เฮ็ดงานเทิงกลางเว็นกลางคืน กลางคืนก็ไปขายกลางเว็นก็มาเฮ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า กลางคืนก็ไปขายกลางเว็นก็เฮ็ดน้องดีน่าเอ้ย คิดฮอดคือกันจ้า สวยบ่น้องดีน่า ดอกไม้ปาร์ตี้ เดี๋ยวยายทิพย์ก็สิติดไฟให้เบิ่งอีกคือเก่า อัน ระบบแจ้งเตือนมาว่าให้ยายทิพย์ขึ้นไลฟ์สดว่าซั่น ลาวงการแล้วคือว่าจั่งซั้น ไปเฮ็ดหยังน้องดีน่า เฮ็ดหยังซุมื้อนี้ คือกันล่ะกับยายทิพย์นี่ เฮ็ดไปสลับเพราะว่ามันได้เฮ็ดไว้แล้วก็ มันก็บ่คือเก่าน้องดีน่ายายทิพย์บ่ค่อยมีเวลาคือเก่า เราก็ต้องเอางานหลักเราไว้ก่อน ยายทิพย์ก็เลย บ่ค่อยได้ไลฟ์สดพร้อม อันนี้ อั่น ระบบแจ้งเตือนมาบอกให้ยายทิพย์ขึ้นไลฟ์สดยายทิพย์ก็เลยขึ้นซื่อซื่อ เพราะเขาเจ้าบ่ตัดช่องถิ้ม นั่นล่ะเราก็เฮ็ดไปนำเราก็อย่าถิ้มมันน้องดีน่า เฮ็ดไปนำอย่าถิ้มมัน ยายทิพย์ก็เลย ส่วนมากก็เลยเอางานหลักไว้ก่อน เพราะเราต้องอยากต้องกินเนาะ เงิน YouTube ก็ได้เที่ยหนึ่งก็อีกปีหนึ่งพู้นจั่งสิได้อีกเที่ยหนึ่ง <laughs> ปีละเที่ยก็อย่าหัวมันเถาะ เลยค่อยบ่ค่อยได้แล่นคือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้แล่นดีอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ย ขอบคุณหลายๆจ้า เอาน้องเดน่าบ่ได้บ่ได้ลงช่องบ่เดี๋ยวนี้เซาเฮ็ดเลยบ่หรือจั่งใดสวัสดีจ้า ดีบ่พอคือหมายความว่าจั่งใดน้อดีบ่พอนี่ <laughs> หึหมายความว่าจั่งใดน้อดีบ่พอนี่บ่มีผู้ใดดีพอจักคนดอก มันก็ต้องมีเซาสนิทเลยแหมบ่คิดฮอดหมู่บ่น้องดีน่าเห็นยายทิพย์ก็เลยเข้ามาเลยแม่นบ่โอ้ยดีใจแท้หั้นนี่ดีใจแท้ยายทิพย์ดีใจเดะที่ยังมีคนคิดฮอดยายทิพย์อยู่ยายทิพย์ก็คิดฮอดซุคนแต่ว่ายายทิพย์ก็บ่ได้มีเวลาไปเยี่ยมเพื่อนเนาะเว้นแต่ผู้ใดมาเบิ่งคลิปให้ยายทิพย์ก็จั่งได้ไป อั่น ตอบคอมเมนต์จั่งได้ไปเยี่ยมบ้านเพิ่นบ่ได้แล่นคือสมัยแต่กี้เฮ็ดดอกไม้ปาร์ตีจ้า นี่ล่ะยากนำจั่งซี้ล่ะขายดอกไม้งานปาร์ตียามมื้อแลงกลางคืนก็ไปขายของกลางวันก็เฮ็ดดอกไม้จั่งซี้ล่ะยายทิพย์เลยบ่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมเพื่อนเก่าเก่าจักหน่อยก็สิว่าเฮ็ดดอกไม้แล้วก็สิอาบน้ำลงขายเดะบาดนี้ เวลาบ่มีหยังวะยายทิพย์เวลาน้อยเพราะว่าเราเลือกเส้นทางนี้แล้วเนาะทางทำมาหากินเราคันบ่เฮ็ดเราก็สิบ่ได้อยากได้กินลูกก็แฮ่งเรียนบ่ทันได้จบอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า คิดฮอดเด้น้องดีน่า น้องดีน่ายายทิพย์บ่ลืมเด้อ ยายทิพย์ผ่านได้ก็ญ้อนน้องดีน่า น้องบ่ลืมยายทิพย์บ่ลืมน้องบุญคุณน้องดีน่าเด้อ แต่ว่ายายทิพย์เวลาบ่ค่อยได้มี ซั่วสิได้นอนยายทิพย์ก็ซั่วสิได้นอนก็ตีสี่ตีห้าเนาะ กลับมา ไปลงไปขายของก็ห้าโมงหกโมงแลงกลับมาก็ตีสองตีสาม ซั่วสิมากินข้าวอาบน้ำนอน ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็พู้นล่ะ หลังจากขึ้นมาจากขายของพู้นไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เยี่ยมบ้านเพื่อนแล้วก็นอน นอนตื่นขึ้นเที่ยง หาแนวอยากแนวกินกินข้าวแล้วก็ ไปเฮ็ดงานต่อจั่งซี้ล่ะน้องดีน่าเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อยากมีหลายหลายมืออยู่ดอก <laughs> มือหนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง มือหนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง โอ้ยน้องดีน่าเอ้ย คนมัน คนมันบ่อ้วนจักเที่ยแหมเฮ็ดจั่งใดน้องดีน่า กินหลายก็เท่าเก่า กินน้อยก็เท่าเก่า อยากอ้วนขึ้นจักสี่ห้ากิโลอยู่ดอก สิบ่ได้เหี่ยวคัก <laughs> สิบ่ได้เหี่ยวคัก มันหั้นบ่อ้วนเฮ็ดจั่งใด ข้าวก็กินดีอยู่เดะน้องดีน่า กินข้าวตรง อั่น ตามนั่นอยู่เดะ แนวกินก็ได้กินคือบ้านคือเมืองเพิ่นอยู่ แต่ว่ามันหั้นบ่อ้วนจักสิว่าจั่งใด บ้านก็บ่ได้กลับสองปีแล้วน้องดีน่าเอ้ย บ่ได้กลับบ้าน มัวแต่หาเงิน หาเงินหาทองส่งลูกเรียนให้มันจบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด บ่ลืมจักคนดอก แต่ยายทิพย์หั้นบ่ได้มีเวลา ปิดช่องเลยบ่น้องดีน่า สมหมายวงศ์ ศรีชา เอ๊ะ นามสกุลวงศ์ศรีชานี่ผู้ใดน้อ คุ้นคุ้นนามสกุลวงศ์ศรีชานี่ สวัสดีจ้า บ่จ้า ไปไปมามาล่ะน้องดีน่า มันบ่แม่นบ้านเราเนาะมาหาเงิน เที่ยก็ปีหนึ่งสองปีจั่งกลับบ้านเที่ยหนึ่ง แต่ช่วงนี้ก็สิมาโดนแหน่ เพราะว่าพู้นล่ะรอ รอลูกเรียนจบ ไปรับปริญญาลูกจั่งสิได้เมีย นามสกุลวงศ์ศรีชา อ๋อ บ่ปิดแต่บ่เซา โอ้ วงศรีชา นามสกุลนี่คือนามสกุลหลานสะใภ้แท้น้อ คือนามสกุลหลานสะใภ้แท้ รู้สึกว่านามสกุลนี่ถ้ายายทิพย์จำบ่ผิดมาจากเพื่อนบ้านเราเดะเนาะ แม่นบ่ เป็นใดน้อง น้องดีน่าธุรกิจเป็นใดรุ่งเรืองแล้วบ่ ไคกว่าเก่าแล้วแม่นบ่ ดีใจนำเด้อ เราก็เอางานนั่นเราไว้ก่อนล่ะเนาะน้องดีน่าเนาะ ยายทิพย์ก็มื้อลงมื้อบ่คือกันล่ะ <laughs> ยายทิพย์ย้านเขาเจ้าตัดช่องถิ้มยายทิพย์เขาบอกให้ขึ้นไลฟ์สดว่าซั้น ระบบส่งมาบอกว่าให้ขึ้นไลฟ์สดแนวตั้งว่าซั้น ยายทิพย์ก็เลยขึ้นไว้ซื่อซื่อ ย้านเขาตัดช่องถิ้ม ซั่วสิผ่านได้เนาะน้องลีน่าเนาะ <coughs> ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อน้องลีน่าเด้อ เฮ็ดกิจการสิ่งใดก็ให้ร่ำร่ำรวยรวยเด้อ ยายทิพย์ก็บ่มีแนวให้ก็ได้แต่คำอวยพรนี่ล่ะ ยายทิพย์ก็คือเก่ายายทิพย์นี่ล่ะน้องลีน่าเอ้ย ยายทิพย์ก็อาศัยเพื่อนเก่าเก่าเรานี่ล่ะ เข้ามาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้ เพื่อนใหม่ก็น้อยคนดอกที่เข้ามา เพราะว่ายายทิพย์บ่ได้แล่น ติดดอกไม้พอได้ไปขายมื้อแลง ธรรมดายายทิพย์สิเฮ็ดเป็นคลิปนะ เฮ็ดเป็นคลิปเอา บาดนี้ เขาเจ้าให้ไลฟ์สดยายทิพย์ก็เลยขึ้นไลฟ์สดซื่อๆ <coughs> เป็นหวัดเดะน้องดีน่าหวัดลงคอ เราไปตากลมซุมื้อเนาะทะเลเนาะ เทิงไข้เทิงเป็นหวัด ได้กลับบ้านจักเทื่อบ่ล่ะน้องดีน่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอให้มีความสุขทุกคนเด้อจ้าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงซุคน คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมใจปรารถนา <laughs> ร่ำร่ำรวยรวย เฮ็ดหยังขึ้นก็ให้ได้เงินได้ทอง เดี๋ยวยายทิพย์ก็สิลงแล้วล่ะน้องดีน่ายายทิพย์บ่ขึ้นโดน ที่แรกว่าสิขึ้นจักเจ็ดแปดนาทีว่าซั่น ส่ำส่ำคลิปธรรมดา อันนี้ปาเข้ามาสิ สิบเจ็ดนาทีละเอายี่สิบนาทีพอ <laughs> บ่ขึ้นโดน คันคาแต่เว้ามันสิบ่แล้วง่ายนะบ่แม่นหยัง คันคาคาแต่เว้าดอกไม้ก็สิบ่มีขายแล้วมื้อแลง มันสิมาติดไฟอีก โทรศัพท์ก็เป็นบ่แจ้งจั่งใดดอก ติดเหตุการณ์ชายแดน เอ้าน้องลีน่าอยู่จังหวัดใดนี่ อยู่ทางที่เขาเจ้าอั่น นั่นกันพู้นบ่ อุบล อ๋อ เอ้า โอ้ อุบลมันก็ใกล้เนาะ อุบลมันใกล้กับอันนั่น ยายทิพย์ว่ามัน มันมีแต่แถวอั่น สุรินทร์แถวศรีสะเกษไปทางพู้นแหม มาฮอดอุบลพร้อมบ่ บ่ได้มีเวลาได้เบิ่งข่าวพร้อมแล้วเด้น้องลีน่ายายทิพย์ <laughs> บ่ได้รู้เรื่องอิหยังเลย เบิ่งก็แวบแวบแวมแวม สามสี่ห้า ได้เวลาแล้วน้องลีน่า ขอบคุณหลายๆเด้อ ชื่อว่าอิหยังก็สมหมายบ่ สมหมายวงศ์ศรีชา ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่แวะมาให้กำลังใจ แล้วก็น้องดีน่าขาลุยน้องดีน่า ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย อืม อุบลยาวไปฮอด ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เอาแม่น เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อน้องดีน่าเด้อ เดี๋ยวยายทิพย์สิขึ้นติดไฟอีกอยู่ <laughs> บ่รู้ว่าสิขึ้นเป็นคลิปหรือว่าสิขึ้นเป็นไลฟ์สด